กลับเข้าสู่ Thai Fight Extreme คนรักมวยไทยส่งเสียงมาเดี๋ยวนี้
โอ้โห
เย้เย้เย้
ยังดังเหมือนเดิม พร้อมที่จะเจอกับคู่มวยคู่ต่อไปไหมครับ
เย้
อ้าวมาเจอกันต่อไปครับคู่ต่อไปครับชกกันในน้ำหนักพิกัด 72 กิโลกรัมครับนักมวยคนแรกที่เราจะได้เจอบอกได้ว่าหนักและน่ากลัวโหดจริงๆครับคนนี้คือนักชกจากประเทศเบลเยียมครับขอเสียงต้อนรับคนเหล็ก The Terminator Youssef Boughanem
ยูเซฟ เปาเฮเนมคนเหล็กเทอร์มิเนเตอร์ประเทศเบลเยียม
และผู้ที่จะมาต่อกรด้วยนั้นเป็นจอมบู๊คนใหม่ของวงการนิสัยเคยตัวเออาเขาเออาเขาตลอดขอเสียงปรบมือต้อนรับขุนเข่ากระชากวิญญาณปีใหม่จิตเมืองนนท์เฮ้ย
ปีใหม่จิตเมืองนนท์ขุนเข่ากระชากวิญญาณประเทศไทย
กลับมาติดตามกันต่อเนื่องเลยนะครับพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศครับรวมไปถึงอีกหลายๆประเทศที่สามารถติดตาม Thai Fight Extreme ได้ ต่อเนื่องจากช่วงเย็นนะครับ นี่นักมวยไทยขึ้นสังเวียนอีกคนหนึ่งแล้วและก็ถือว่า เป็นนักมวยที่น่าจะเจอศึกหนักที่สุดในค่ำคืนนี้แหละครับทางด้านของปีใหม่จิตเมืองนนท์ครับ
ครับ
เจอกับคนนี้ครับยูเซฟเบิร์กฮาเนม ยูเซฟเบิร์กฮาเนมนี่เป็นชาวเบลเยียมนะครับเกิดที่กรุงบรัสเซลส์ครับเจ้าของส่วนสูง182เซนติเมตร น้ำหนัก72กิโลกรัมครับผ่านมวยไทยมาอย่างโชคโชนครับ117ไฟ เคยผ่านเข้าชิงชนะเลิศไทยไฟท์ปี 2010 กับฟาบิโอปิมก้ามาแล้วครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเบิร์กไฮเนมนี่ไหลหลุด ก็เลยพักรักษาตัวอยู่นานครับ รักเมืองไทยครับตอนนี้พักอยู่ที่พัทยาภรรยาและลูกตามมาเชียร์ด้วยครับวันนี้ภรรยาและลูกนี่คนไทยนะฮะ
ก็ส่วนปีใหม่จิตเมืองนนท์ เป็นดาวรุ่งมาแรงอีกคนหนึ่งในมวยใหญ่นะครับวันนี้เจอศึกหนักแน่นอนปินก้าเนี่ย ยูเซฟเนี่ยโอ้โหต่อยอยู่ ที่ลุมพินีก็เคยต่อย
ครับผม
รายการถ่ายทอดช่อง3ก็เคยต่อยประจำอยู่ในวงการหมัดมวยถือว่า
ครับ ช่อง 11ก็เคยต่อยนะครับแล้วก็เคยเตะก้านคอนักมวยไทยหลับไปแล้วครับ
หลับไปแล้วถ้าชื่อชั้นนี่นะ ถึงจะเป็นฝรั่งนะครับแต่ชื่อชั้นกระดูกมวยเนี่ยผมว่ายูเซฟดีกว่านะ
ครับผม
อันตรายมากนะครับคนนี้ฮะ
อายุ 29 ปีนะครับส่วนทางด้านของเจ้าปีใหม่จิตเมืองนนท์หรือว่าชื่อเล่นชื่อบุญเนี่ยลูกหลานจากจังหวัดกาฬสินธุ์นี้อายุเพียง20
รุนแรง
ปีเท่านั้นเอง
ครับ ก็จิตเมืองนนท์นี่ก็ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานนะฮะแล้วก็ เชื่อถือได้เลยในการฝึกซ้อมในการสนับสนุนเด็กนะครับก็คุณภาพล้วนๆครับสำหรับจิตเมืองนนท์
ครับผม ครับมีกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้ครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากคุณสมจิตแว่นแก้วหรือว่าจิตเมืองนนท์นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเปิดค่ายมวยมาเพื่อสร้างเด็กๆแล้วก็เรียกว่าสร้าง
ฮะ ฮะ ครับ
สร้างชีวิตสร้างโอกาสให้เด็กๆว่าอย่างนั้น
นอกจากนั้นนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีมวยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ตลาดอตกนะครับ3นะครับก็พรุ่งนี้วันแรกครับสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับจัดมวยเลยนะครับจัดมวย
ครับจับมือกับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะครับ
ครับผม ก็ทุกวันอาทิตย์นะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ก็จะมีการชกมวยเป็นประจำด้วยนะครับ
ครับผม
เอาโหยเป็นไงบาทานุพักเอาโอ้ยตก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 โอ้ย
โอ้โห ยังชกไม่ได้ไม่ถึงนาทีครับจะหนีกลับไปก่อนแล้วครับปีใหม่
เหมือนกับทะเลาะกันมานานเลยนะครับคู่นี้ฮะเตะกันจะตกเวทีพอขึ้นเวทียิ้มอีกแล้ว หรือแกล้งยิ้มหรือว่าเสียยิ้มหรือว่ายิ้มหวานยิ้มเพื่อหลอกล่อหรือเปล่าฮะ
ดูลีลาของยูเซฟเบิร์กฮาเนมนะครับ
ครับ
เบลเยียมส่งเข้าประกวดครับ ปีใหม่จับได้ฮุกมาฮุกซ้ายตามด้วยขวาตรงครับแต่ว่าโดนเฉียดเฉียวโดนทางขาด
เอาอุ้ย คู่นี้หนักๆสำหรับ ยูเซฟเนี่ยเคยเตะก้านคอ
เทพสุทิน
เทพสุทิน พุ่มพันม่วง
ครับหลับมาแล้วครับ
หลับมาแล้วนะฮะ
จับได้ครับโอ้ยคืนด้วยแข้งขวาครับ
ประมาทไม่ได้โอ้โห โอ้ย
แข้งขวาครับปีใหม่แล้วโหนครับ
เล่นเจ็บๆเลย
ยูเซฟคืนด้วยแข้งซ้าย
เอาคู่นี้ฮะ พันกันครับเล่นหนักๆมีแต่ลูกหนักๆครับกระดูกมวยชื่อชั้นก็พอวัดพอเหวี่ยงกันนะครับ ยูเซฟนี่รู้ชื่อมาก่อนครับแต่ว่าปีใหม่นี่เฮ้ยมวยไทยเป็นของผม
ครับผม
มวยไทยเป็นของผมมา ไล่แขนครับปีใหม่ล็อกไว้
กรรมการแยกออกมาครับแข้งขวาครับยูเซฟโอ้ยปีใหม่ครับแม่เตะขวาหลุดครับ ยิ้มแย่ๆครับอย่างเงี้ยเขินแน่ครับไม่เจ็บไม่เจ็บหรอก
ดูฮะดูความแข็งแกร่งของนักชกเบลเยียมครับ ประมาทไม่ได้ฮะ เขาฝึกมวยไทยจนแกร่งหมดแล้วฮะ
ครับ
อุ้ยโดนศอก
มาแล้วครับเอาศอกนี่แหละครับต้องงัดมาครับ อย่างที่เรียนว่าปีใหม่น่าจะเจอหินที่สุดแล้วในวันนี้ครับ
ครับผม ปีใหม่ถือว่าเป็นดาวรุ่งขึ้นมานะ ขึ้นมาวันนี้เจอของจริงนะฮะถ้าชนะวันนี้ไปเนี่ยยอดมวยเงินแสนนี่ก็เปล่งประกายเตรียมรอได้เลยสำหรับนักมวยค่ายจิตเมืองนนท์ครับ
เดินเข้าหาครับปีใหม่ ยูเซฟนี่ไม่กลัวครับกระดูกมวยเขาดีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ถอยด้วย
ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะครับสำหรับยูเซฟนะมาใหม่ๆนี่ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรของป๋าชุนอ้าวพี่ใหม่ศอกกลับแล้วนะ
ครับ ใช้สีเสื้อแต่ก่อนนี่ใช้ยูเซฟเกียรติเพชรนะครับโดนศอกซ้ายคืนครับปีใหม่ให้ศอกเข้ามาเข้าคืนศอกครับแสดงว่านิสัยดีใช้ได้ครับยูเซฟ
ทำไมฮะ
ได้อะไรมาคืนอย่างนั้นครับโอ้ยโดนศอกซ้ายครับโอ้โห ลุกขึ้นมาครับยูเซฟไม่ปล่อยวินาทีทองให้เสียโอกาสไปตีเข่าซ้าย ต้องก่อนแล้วครับปีใหม่ครับ นี่แหละครับธรรมดาที่ไหนล่ะครับอย่างที่เราบอกว่าน่าจะเจอศึกหนักที่สุดแล้วครับ แล้วดันโอ้ยแทงเข่าขวา โอ้โห
แกร่งด้วยนะ แล้วโหดมากโอ้ยโหด หนักทุกลูกครับ หนักทุกลูกจริงๆแล้วปีใหม่ต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับพักยกก่อนครับ